ณสามเหลี่ยม ทองคำอำเภอเชียงของจังหวัด อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ และไหลลงมา มาตามเส้นนี้ถึงบริเวณตามภาพนะครับ แม่น้ำโขง ไหลลงไปตามธรรมชาตินะครับ อยู่ในเขต อำเภอเวียงแก่นนะครับ และจะแม่น้ำโขงจะเข้าในประเทศสปป.ลาวทั้งหมดนะครับ อยู่บริเวณจุด แก่งผาใดนะครับ และครั้งที่สองเข้า ประเทศไทยอีกครั้งนะครับ บริเวณผา